มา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 พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง จับปลาข่อนพี่น้องจับปลาข่อนมามามา
โอ้พี่น้อง ให้ป้าให้ป้า ให้ป้า เอาตัวที่หนึ่ง ให้ป้าให้ป้า ให้ป้า นั่นไงป้า ให้ป้า
เด้อเด้อ เนื้อไม่หรอก บ่หู
จะปลาเข็งหน่อยพี่น้อง
เก็บยัง สี่นาทีแล้ว อะไรวะ ลืมเจ็บขาแล้ววะ อืมนกกินเริ่มแห้งแล้ว แล้ว
แน่มึงเบิ่งนี่ติล่ะ แน่ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยว
เอ๊ะ ยังมันได้นี่ อุ้ย บังมันว่านี่
ตาได้เบิ่งบ่น้อ YouTube นี่เนาะ
จ้าไม่ยังก็พอกูบ่ได้ เอ๊ะ นี่วะ
ก็เรากลัวนักบักหามึง
ดูยังไงไงเนี่ย
นี่แต่ปลาเข็ง เข็งหลาย
พอสองตัว
เพื่อนี่หนักนี่แต่ปลาคอ
อันนู้นก็เออเดี๋ยวมันกันเลย เอ๊ะนั่งอยู่หันก็ได้นั่ง นั่งได้ ได้อยากรู้
แบ่งกันตรงนั้นไว้ กันตรงนั้นไว้
กันกันมองนี้นี่น้อยเดียว
เฮ้ย
กัน
กันไว้
ช้าไปมองละน้อย
จำเรื่อง
กันมึงจะดึงอะไรเงี้ยแล้ว
โอ้
รู้ได้นี่นะพอพอมีอยู่
ไหนไหน
พูดนั่นนั่น
โอ้นั่นล่ะ
เรื่องหมดกันเลย เอ้ย
สิง
นั่นน่ะเอาถุงไปใส่เพิ่น
แต่เอาถุงไม่พอแน่
หัวบ่ล่ะ เออกันไว้นั่นละ
มีอยู่มีอยู่ปะคอปะคอ นั่นปะคอไปแล้ว
มีบ่
มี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 จะถึงไม่หรอ
นี่นี่นี่ แฮะ
ฮะ
เห็นว่าหัวปลาเห็นบ่นี่
เดี๋ยววะ
เฮ้
เดี๋ยววะ รู้เก่งไง
โอ้ยไปโยนมาให้เนาะใส่ถุงไปใส่
ไอ้บอสไอ้บอสได้จับบ้า โอ้โห
โอ้เจ็บเอวคือว่าละแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ป้าหยัง
โอ้โหโอ้โห
ขอขอหน่อย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นจะไปแล้วโอ้มาเข่งมาขำ
อืม เอา
ก็เค้กว่ายังกระจับหลุดนะ
เฮ้ย
ปลาคอนะ
อยู่เกินนาทีแล้ว
น้ำยังคุณมา
นี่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 แต้งนี่
หูเอียนหูเอียน
อะไรวะ
พี่น้ำคุณคุณมาหูเอียน หูเอียน
นี่ข้างหลังมึงน่ะแต้งนี่ป้าเห็นบ่
หูเอียน
ให้กูลงเลยจ้ะ ไหนเอา ปลาคอ
พอจิ๋ว โอ้ละลา
นี่ปลาขอโอ้นี่ปลาขอหน่อยแต่
เอาปู ว้ายเกือบตก
แล้วให้แล้วหน้าพี่น้อง หาปลาขอน มาเด้อมาเด้อ
โอ้ละลา
พ่อได้ปน
ก็ได้กิน
พ่อได้หมก
ยังวะ ขออยากจัง
นี่แต่ปลาเข็งเว้ย
เราก็มีลูกปลาตะเพียนตัวหนึ่ง แต่หลานมันนำเกือบมันตาย
เจ็บหลังเจ็บเอวคือว่าละตุน บอกเนี่ยแต่งมันมาเจ็บเลี้ยวเจ็บเลี้ยวของมันดีๆ ปลาคอหน่อยเขาเก็บไปหมดละมั้ง
ที่จังเกียงหลังจริงดังปูปีปูปะที่จังเกียง
เนาะ นี่แต่ปลาเข็ง
โอ้บอย
เดือนหน่อย
เฮ้ยลูกแสง
ติ้วไปทั้งหุ่นหุ่นหุ่นไปบวกหุ่น
อ้าว
ที่จังเกียงหลังจริงดัง
บัง
โอ้ยได้เบิดบวกนี่ก็จะได้ งกแล้วพี่น้อง พ่อ พ่อเมื่อบ้านละ
เย็น
แจ้งที่ที่
ก็ยืนหนึ่งเลย
ฮะ
หนึ่งไง
นั่นหนีตกที่กันนะนั่นหนีตก
แจ้งมาจับตัวนี้แจ้งเร็วเร็ว
ไม่ได้ จะไป
นั่นแตงแตง
ไหน ไหน ไหนไหน โอ้โหโอ้ยไม่บอกไม่ได้ไม่แรงไม่ใช่เฮ้ย ต้องเกียงเกียง กูจะ
โอ้ยเบิ่งกล้องในถอดโคตรเห็นบ่เด้อ
เอินดิ
โอ้ก็เราก็จะถึงคนแล้วหรอหายไปเลยเหรอ
แตงนี่มามึงนี่
หาปะคอ
เดี๋ยวมันบกแล้วนี่
หาปะคอก่อน
พอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุงนั่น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 
ได้บ่
กดไงอ่ะวะ เฮ้ย ว้าวปะแข็ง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  ลุงนั่นแข็งยักไปเร็ว อู้ ลุงนั่นระวังดู
บึ้งบึ้งบึ้ง
ปะแข็งไงอยู่
บึ้ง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 
เดี๋ยวบอล่ะ ก็จะถือขวดได้เลยอ่ะ ปะแข็งตัวนั้นอ่ะโอ้ ปะแข็งตัวไหนวะ ไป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  นี่ตอนคิว
คือบ่เยอะแต่งมึงนี่
นี่ตอนคิว
ท้ายมึงแล้ว
เนี่ยก็จะป้า
โอ้พอได้ปนพอได้เจียวอยู่นี่
มีอยู่มีแต่ปลาเข็ง ปลาคอเข้าไปเบิดบุ คือมันมีแต่ปลาเข็งแถวนี่
เรียกว่าสิง โอ้หนูกับต่างไปหรอ
ใช่หรอ ที่เห็นอยู่หนึ่ง
เห็นกดง่ายไงจับถือครับ
ได้แล้วตัวใหญ่น่ะ นี่คู่แล้ว
เนี่ยเนี่ยมันเลยวะ ตัวนั้นมันใหญ่กว่า เพราะว่าได้ จากพลังอิชิมะมา
นี่ ปลาเข็งหน่อย
ที่ตังเกีย ยังจิง
นั่น
ไปหยัง
เข็ง นั่นนั่นนั่น
บัว เห็นไง เลือกใจเขา เขาเป็นคนอ่านใจออก ว่าเลยว่า
คนไทยเลยอยู่ คนไทยหิวเขาเหรอวะ
ให้ป้า
ได้แต่
ให้ป้า ให้ป้าติว โอ้ย
ตึงตึงตึง ไม่หรือยังคนนี้ตึง
ฮะ ที่ตังเกียงลังกินยัง กินตัง
พอที่สต็อปหยุดหยุดหยุด
ตังเกียง
สรุปพี่น้องนี่โอ้ย นี่พ่ออันนี้อยู่นี่ พ่อหมกอยู่ นี่บรรยากาศ
ตากินากิตา ตากินากิเตอ
บ้านนอกบ้านหน้าโอ้ตะเวน
ตากินากิตา
กำลังตกดินพี่น้องนี่พาลูกพาหลานมา
หนาว
หากินคือสมัยแต่ก่อนพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วบ่มีแนวเฮ็ดดอก หายางจับอัน ปลาคอน นี่ น้ำไห้น้ำหน้านี่ล่ะ ไปมุกไปจำไป
โอ้ย
บรรยากาศบ้านทงบ้านเฮา นี่ล่ะบ่หรูบ่หลา แต่ก็ทำมาหากิน พี่น้อง
ที่ตังเกียงลังกินยังโอ้ยก็ดี
นี่ละ
แตงไปนั่งแค่นั้นหาลูก
คลิปนี้ก็ ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเว้านัวหัวมวน มาเบิ่งกันน้ำกันพ่อได้ปนได้แจว นี่ นี่ พ่อได้อยู่ หมกหมกหมกมาแรงหมกพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละ อีพี่นาจังว่ากันไหมพี่น้อง เอาละโอ้ยลบไว้ๆ โอ้บรรยากาศบ้านเฮา เข้าท่า
ต้อง
หมกปลาพี่น้องที่ได้หามาเมื่อวานนี่แหละ ใส่เครื่องใส่หยัง เดี๋ยวสิหมก ให้เบิ่งพี่น้อง ใส่เครื่อง ใส่พริกใส่ผัก ใส่ใบตองสิหมก
เสร็จยัง
ยัง
มันสายแล้วเนี่ย
ฮะ
สายแล้ววันนี้
จักโมงแล้ว
เจ็ดโมงเก่า
ขึ้นยังน่ะ ไปเรียนหิวข้าว
สุกแล้วพี่น้อง อ่ากินข้าวนำกันพี่น้อง สุกแล้ว